วิมานหนามครับผม
หนุ่มสองห้าสี่สี่ค่ะคุณภูมิพัฒน์ถาวรสิริค่ะ
วิมานหนาม The Paradise of Thorns เพลงเหนือวิวายโดยเจฟซาเตอร์
ก็สวัสดีครับทุกคนขอบคุณสุพรรณหงส์ครั้งที่สิบสามครับผมแล้วก็ขอบคุณ คณะกรรมการมากๆครับผม จริงๆผมว่าเพลงนี้เพลงเพลงที่ ไม่ได้แต่งมาจากเจฟซาเตอร์เลยครับผมรู้สึกว่าเป็นเพลงที่มันถูกสร้างมาจาก ความทรงจำที่สู้ชีวิตมากๆในการถ่ายทำวิมานหนามนะครับผมแล้วก็ การที่ทุกตัวละครทุกทีมงาน เอ่อ ยังคงอยู่ในเพลงนี้เสมอแล้วผมก็จริงๆตอนที่แสดงภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็รู้สึกว่า เขามีชีวิตจริงๆในที่แห่งนั้น ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ที่อยู่ในเรื่องอะไรเงี้ย แม่สีดา ยังคงอยู่ตรงนั้นเสมอ ผมรู้สึกว่า และเขาจะอยู่ตรงนั้นเป็นนิรันดร์จริงๆเพราะฉะนั้น เมื่อคิดถึง ทองคำเมื่อไหร่คิดถึงจิงนะเมื่อไหร่คิดถึงแม่แสง คิดถึงพี่เต้ยคิดถึงอิงฟ้าเมื่อไหร่คิดถึงพวกเราวิมานหนามเมื่อไหร่ก็ให้กลับมาฟังเพลงนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณเจฟซาเตอร์อีกครั้งหนึ่งครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
วิมานหนามค่ะ The Paradise of Thorns คุณตะวันวาดวรวิทย์ค่ะ
ขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณกรรมการทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณ พี่ๆทุกคนขอบคุณ จี ดี เอช ครับขอบคุณรักนะพี่บอสนะแล้วก็ ไม่รู้ จะเอาไปอวดแม่นะครับขอบคุณนะครับ
ขอเสียงปรบ
ให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นที่น่ายกย่องในการส่งเสริมคุณค่าของวัฒนธรรม รางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบสาม สาขาภาพยนตร์ส่งเสริมวัฒนธรรมไทยยอดเยี่ยมได้แก่ ภาพยนตร์เรื่องหลานม่าค่ะขอแสดงความยินดีด้วย
ก็ดีใจมากๆครับ ก็ ไม่คิดว่าจะได้เป็นตัวแทน ของวัฒนธรรมที่ดีงาม ครับก็ ขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับ ขอบคุณ พี่เก้งพี่วันนะครับ ขอบคุณ จี ดี เอช มากๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณรางวัลสุพรรณหงส์ มากๆนะครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับภาพยนตร์เรื่องหลานม่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า สุดยอดมากๆเลยนะครับผม
จากประชาชนทั่วประเทศนะครับ ซึ่งรางวัลไทยยอดนิยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่ ภาพยนตร์เรื่อง ยูเรนัส สองสามสองสี่ ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ขอเป็นตัวแทนในการมารับรางวัลนี้นะครับ ก็ ขอขอบคุณ ทีมงาน ภาพยนตร์ยูเรนัสทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณทีมนักแสดงโดยเฉพาะ น้องฟรีนเบคกี้แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับ ทุกคนที่ support โปรเจกต์นี้นะครับ แล้วก็ ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างท้าทายกับพวกเรามากๆนะครับ แล้วก็ การเดินทางของโปรเจกต์นี้ก็ไม่ได้ง่าย แล้วก็ขอขอบคุณคณะกรรมการขอบคุณ ทางซอฟต์พาวเวอร์ที่เชื่อมั่นแล้วก็สนับสนุนภาพยนตร์เรื่องนี้ ขอบคุณทุกคนมากๆครับขอบคุณครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แล้วต้องขอขอบคุณ
เรื่องหลานม่าครับ คุณอุษาเสียงคำครับผม
จะเป็นลม อืม ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ที่เลือก แล้วก็ขอบคุณ จี ดี เอส ขอบคุณคนดูเรื่องหลานม่าทุกท่าน ที่จะขาดไม่ได้ก็คือ คณะผู้ทำงานทุกท่านเลย ที่ในกองถ่าย ดูแลอาม่ามาเป็นอย่างดี แล้วก็ คนที่เลือกอาม่าเข้ามาคือ คุณพัฒน์ เลือกให้มาเป็นอาม่า ขอบคุณค่ะทุกท่านเลยค่ะ ขอบคุณ
ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งด้วยครับ
ต้องขอขอบพระคุณคุณประสบเรืองเงินนะคะเราก็ต้องขอขอบคุณคุณคุณณรงค์และคุณวินาดาค่ะ
ครับก็ ขอบคุณรางวัลสุพรรณหงส์มากๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณบริษัทบริษัท <laughs> ตื่นเต้น ขอบคุณบริษัท จี ดี เอส มากๆนะครับขอบคุณพี่จีน่าขอบคุณพี่เก้งพี่วันนะครับที่ให้ผมได้ทำโปรเจกต์นี้นะครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนจริงๆผมพยายามจะท่องชื่อทีมงานแต่มันเยอะมากแล้วก็กลัวจะตกหล่นก็เลยขอบคุณรวมๆเพราะผมถือว่านี่เป็นรางวัลของทีมงานทุกคนแล้วกันนะครับ แล้วก็ ขอบคุณคนที่ผมอยากขอบคุณที่สุดก็คือ แต่ผมไม่เคยได้เจอครับก็คืออาม่าของพี่เป็ดนะครับ ที่เป็นคนเริ่มทำ เริ่มทั้งหมดนี้นะครับแล้วก็ครอบครัวพี่เป็ดที่เลี้ยงพี่เป็ดมาอย่างดีนะครับแล้วก็พี่เป็ดที่สอนผมเขียนบท ครับ ก็แล้วก็ขอบคุณคนดูทุกคนนะครับ ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกนะครับที่ส่งกำลังใจเชียร์หนังเรื่องนี้จนเราก็ได้ไปหลายที่อะไรนะครับก็แล้วก็ขอบคุณรางวัลนี้จริงๆครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ที่รายได้สูงสุดใน Box Office ไทย ของปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด ซึ่งได้แก่ ภาพยนตร์เรื่อง ธี่หยดสองครับ บริษัท เอ็ม เอส ซี จำกัด
พระพงศ์สืบวงศ์ลีเป็นอย่างสูงค่ะ
ครับก็ ขออนุญาตเป็นตัวแทนครอบครัวธี่หยดนะครับก็ขอบคุณสำหรับรางวัลนี้นะครับก็ ธี่หยดเป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับครอบครัวนะครับก็เริ่มต้นจากครอบครัวช่องสามนะครับเอ็มสตูดิโอแล้วก็ ไมค์เอิร์ธที่ทำภาพยนตร์เรื่องนี้มาร่วมร่วมกันนะครับก็รางวัลนี้สำคัญที่สุดสำหรับเราเพราะว่าเป็นรางวัลที่ คนไทยนะครับมอบให้หนังเรื่องนี้แล้วก็ เป็นการตอบว่า หนังไทยของเรานะครับก็คนไทยยังรักแล้วก็สนับสนุนหนังไทยของเรานะครับภาพยนตร์ไทยตอนนี้ไปทั่วโลกนะครับการที่ภาพยนตร์จะประสบความสำเร็จทำรายได้ บ็อกซ์ออฟฟิศทั้งโลกได้ก็จะเกิดจากการสนับสนุนจากประเทศตัวเองก่อนนะครับเป็นกระแสนะครับเพราะฉะนั้นก็ภาพยนตร์นี้ก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับวงการหนังไทยทั้งวงการเลยนะครับก็อยากให้ ปีนี้มีภาพยนตร์ที่ทำลายสถิตินะครับรายได้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ หนังไทยนะครับอยากให้คนไทยดูหนังไทยเยอะๆนะครับ
ครับก็ที่สำคัญต้องขอขอบคุณทีมงานที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับและนักแสดงทุกท่านด้วยถ้าไม่ได้พวกท่านก็เราไม่ได้มาถึงจุดนี้นะครับที่สำคัญแล้วก็ขอบคุณผู้ชมมากๆที่สนับสนุนเราครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับภาพยนตร์ธี่หยดสองด้วยครับ
ครับได้แก่หลานม่าครับ
ก็ขอขอบคุณสมาพันธ์สมาคม ภาพยนตร์แห่งชาตินะคะ กระทรวงวัฒนธรรม คณะกรรมการที่ตัดสินรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบสาม ในวันนี้นะคะที่ได้มอบ รางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมให้กับหนังหลานม่า พวกเราทีม จี ดี เอช ทุกคน รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้รับรางวัลอันทรงคุณค่านี้ แล้วก็ ต้องขอบคุณ พี่เก้งพี่วันโปรดิวเซอร์นะคะ พัดผู้กำกับเป็ดเขียนบท เอ ตอง และนักแสดงทุกท่านอาม่าบิวกิ้นเผือกและทุกๆคนนะคะ ที่ได้ทำหนังเรื่องนี้ จริงๆแล้วเนี่ย หนังเรื่องนี้เนี่ยใช้หลายร้อยชีวิตนะคะขอบคุณทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลัง ทุกคนผู้ที่ให้การสนับสนุนและผู้ที่ส่งเสริมและเกื้อกูลหนังหลานม่านะคะให้เรามาได้จนถึงวันนี้ ขอบคุณที่สุดผู้ชมค่ะ ผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นผู้ชมชาวไทยหรือผู้ชมทั่วโลกนะคะที่ได้รับให้ได้การต้อนรับหนังเรื่องนี้เป็นอย่างดี และทุกกระแสการตอบรับที่ดีและอบอุ่น ของหนังเรื่องนี้ที่เข้าไปในใจของผู้ชมก็คงเป็นพลังที่ทำให้ จี เอช และคนทางหนังไทยเราทุกคนวันนี้จะร่วมกันสร้างหนังที่ดีและสร้างความยิ่งใหญ่ให้หนังไทยของเรา โตไปยิ่งขึ้นนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทีมงานทุกภาคส่วนในการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับ
อยากอยากให้พี่เก้งกับพี่วันกับกับผู้กำกับได้กล่าวอะไรนิดนึงนะคะ
เชิญค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่สามสิบสามนะคะ วันในฐานะโปรดิวเซอร์แล้วก็พี่เก้งโปรดิวเซอร์นะคะ ถ้าได้มีโอกาสพูดว่าจะพูดเสมอเลยว่าภาพยนตร์เรื่องหลานม่าเนี่ยมีการเดินทางที่มหัศจรรย์มากซึ่ง เป็นเพราะว่าคนดูคนดูเป็นคนพาเราไปเริ่มจากคนดูหนังไทยนะคะรวมรวมไปถึงคนดูแฟนๆทั่วโลกทำให้หนังจากประเทศ Southeast Asia ประเทศหนึ่ง ได้รับความสนใจได้เป็นตัวแทนภาพยนตร์ไทย เข้าร่วมรางวัลออสการ์สาขาภาพยนตร์ต่างประเทศยอดเยี่ยมนะคะแล้ววันนี้เราก็เดินไปจนถึงสิบห้าเรื่องสุดท้าย ก็อยากจะฝากแค่นิดเดียวค่ะว่าวันนี้เราเดินกันมาได้ไกลขนาดนี้แล้วก็อยากจะยืมคำทีมลิเวอร์พูลมาพูดแล้วกันนะคะอย่าปล่อยให้คนทำหนังไทยเดินเดียวดายค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ เรียนเชิญครับ
คมขนาดนี้ผมไม่ต้องพูดแล้วมั้งฮะ คือ เอา ผมทำงาน หนังไทยเนี่ยมา ยี่สิบ กว่าปีฮะก็อยู่ในทุกสถานะของคนที่มางานนี้เลยนะฮะคือ เคย หนังได้รางวัล แต่ไม่ได้เงินอันนี้ก็จะยิ้มจืดๆหน่อยนะฮะหนัง หนังไม่ได้รางวัลแต่ได้เงินอันนี้ก็ไม่ฟินนะฮะ เราก็จะมีหนังบางปีได้ทั้งเงินได้ทั้งรางวัลแต่มันมันไม่มันไม่ได้บ่อยนะครับส่วนใหญ่ก็จะ ไม่ได้ทั้งเงินไม่ได้ทั้งรางวัล ก็การปล่อยฮะก็เดินเดินโซเซลไปแต่ว่า ผมพบว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยคนดูหนังไทยสอนผมว่าถ้าคนทำไม่ท้อเนี่ยคนดูก็ไม่ทิ้งนะฮะ ต้องขอขอบคุณแฟนหนังไทยจริงๆเลยที่สนับสนุนหนังไทยทุกเรื่องเลยนะฮะ จนทำให้ วงการเราเติบโตครับ ขอบพระคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้ด้วยค่ะ
หลานม่าที่ทุกคนรักเรามากๆค่ะ
ติยาที่ให้เกียรติประกาศและมอบรางวัลนะครับผมและแน่นอนครับคุณพีรพันธ์และคุณธีรพันธ์ที่ให้เกียรติเชิญรางวัลครับ
ครับก็ขออนุญาตขอบคุณกรรมการทุกท่านเลยนะครับที่ ให้รางวัลนี้กับผมนะครับขอบคุณ จี ดี เอช ครับที่ ให้โอกาสผมได้ มีโอกาสได้เล่นหนังเรื่องแรกในชีวิตนะครับแล้วก็ รางวัลนี้มัน มันมีคุณค่ากับผมมากเพราะว่า หลานม่าเป็นเป็นหนึ่งในความทรงจำที่ที่ดีที่สุดของผมเลยนะครับตั้งแต่ผมทำงานมาแล้วก็ ตลอดทุกช่วงเวลากับกับหนังเรื่องนี้มันมันมีคุณค่ามากๆแล้วก็ แล้วก็อย่างที่ผมว่าหลายๆคนอาจจะพูดตลอดว่า ว่าการทำหนังเรื่องนึงมันเป็นเหมือน เหมือนงานกลุ่มที่ ที่ ทุกๆภาคส่วนเราเราเรารวมเป็นหนึ่งเดียวอะไรเงี้ยแล้วผมว่าหมายถึงว่ารางวัล การแสดงมันก็เป็นเป็นผลลัพธ์ของของการทำงานในภาคส่วนอื่นๆที่ที่ประกอบทำให้ ผมมีโอกาสได้สร้างชีวิตให้กับให้กับ เอ็มออกมาอย่างเต็มที่นะครับขอเสียงให้กับทีมงานทุกๆคนนะครับผม แล้วก็ ขอบคุณคนดูทุกคนที่ที่รักหนังเรื่องนี้มากๆนะครับแล้วก็ ขอบคุณเป็นพิเศษขอบคุณพี่เก้งพี่วันนะครับแล้วก็ พี่พัฒนะครับ ผมได้พี่ชายเพิ่มมาอีกคนหนึ่งนะครับจากการทำงานแล้วก็สุดท้ายอยากขอบคุณครูเชลจาก acting นะครับช่วยผมมาตั้งแต่ก่อนที่จะ ในตั้งแต่วันที่ผมไม่มี ความมั่นใจในการแสดงจนพาให้ผมกลับมาสนุกกับมันได้ครับขอเสียงให้ครูเชลด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับผมนะครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับคุณบิวกิ้นด้วยฮะ นี่คือ